ภาคไทยวอล์กเอทกันนะครับ ต้นฉบับจาก เออ อันนั้นแหละ ไอ้อะไรวะทำไมกูพัง แกทำอะไรเพื่อนฉัน ไม่งั้นตายแน่กู กู ไม่ฉันจะไม่หนีทิ้งแกไปฉันจะสู้ ขอบใจนะจีแมน ถ้ากูไม่มีมึงกูแพ้แน่ พร้อมยิง พร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย อุ้ย มึงจะไปไหนให้กู ไอ้เชี่ยนี่ชนกูหาใหม่วะ อ้าว มีโลภมากเหรอฮะ ว่านี่สมน้ำหน้า ว้ายเชี่ยนี่ เออเออเออเฮียเฮียเฮีย มึงอย่าฆ่าปูกูโอ้ยไอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า อ่อนหัก ไป โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มึงอย่าดิมึงอย่า อ่อนหักไอ้ไอ้โง่ นี่ มานี่เออ ได้นะไอ้นี่นะ วัดตโอ้ย นี่ไง นี่กูยิงเขาให้เลยเก่งมากอ่ะเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย กูไม่อยากตาย ใครจะช่วยมึงล่ะเออ ไม่เอาตาย ไอ้คือ กูหนีมึงได้
I guess we have to do it in another way.
ฮ่าฮ่ากูหนีมึงได้ ไปละ
Where is my serpent?
What the เสียงอะไรวะ ยิงไหมมึงหามันเนี่ย
Stop
ฟันหาพ่อมึงอะ
Another universe.
พวกแกทั้งหมดจะต้องตาย ชีวาหน้าพวกแกอยู่ในฐานะของพวกแก ไม่จะปลอดภัย ไม่มีสิทธิ์ ต่อ part ที่ สองกันเลยนะครับ ไอ้คิด แกไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะพวกข้าได้ งั้นตายไส้กี่เหลี่ยมเหลี่ยมพ่อมึงอะ มึงด่ากูเหรอ แล้วมึงจะไปไหมล่ะบ้านพ่อง มึงก็ไม่บอกให้กูมาบ้านพ่อง เก่งจังเลย มึงด่าพ่อกูเหรอ กูไม่ได้ด่า ไปคุยกับลากมะม่วง อาการเลย อีโห อี เก่งนะก็สู้ตัวตัวดิวะ เบย เอ้ย ต้นตีนนี่ โอ้ยใครอยู่วะ ยิ่งนะผอมไง สะพายเออสะพายพ่อ เออ หัวขาด เก็บไปหนึ่ง เออโอ้ย โอ้ย โว้ ในดับโฟ นี่ โอ้ยมันใช้กิวหรือซ้อนวะนี่
Guys are first one who managed to damage me. Impressive. Too bad you didn't last long.
อีกูไม่ยอมแพ้ตายซะ พร้อมกัน เก็บไปสอง
You supposed to infect him.
ติดจะ ไปดูไซน์ทิศนี้มันตายหายัง มันตายหายัง เรื่องมึงคนเดียว
Speaker and scientist.
ไปดูโอเคโอเคเดี๋ยวดูให้ มึง คงตาย เออโอ้ยเชี่ยนี่ไม่เก่งจังวะ เอ้ย อ้อ โอ้ยพวกนายต้องหนีไป ฉันไม่รอดแล้วไอ้ไอ้ไอ้ เก็บไปอีกสาม ตายหาใส่งู เฮ้ยกูเหนื่อยหายเลย
Where do you think you're going?
เยอะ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  อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
You failed to infect the toilet.
มันตายหาไปแล้ว
You got badly injured and now you want to go?
นาย ทำไมนายถึงต้องให้ฉันฆ่าสปิเกอร์แมนวะ
You already failed me twice.
เดี๋ยวครั้งหน้าฉันจะทำ
Lock the fuck
ให้ ดีกว่าแก
in, dog.
กูไปแล้วไอ้เหี้ยพูดมาก เอ๊ะอย่าคิดว่ากูไม่เห็นมึงนะ สายใส่หู นี่ไม่เห็นกูไม่เห็นกู กูไม่เห็นมึง ต่อมาที่ฐานของเขาไม่รอดมึง ก็จะบดตุ๊บปืนปืนต่อไป เอ๊ะมันจะไปไหนมันจะไปไหน นี่กูจะออกไปให้ได้เลย ขอหาแม่มึงเหรอ อืม What the fuck มองหาพอมั้งไง เอ้ย เออยังดีนะ ยังดีหน่อยที่เรายังไอ้นี่ได้ แล้วกูไม่ไปหรอก คุย โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เออยิงไม่ยิงไม่ยิงไม่ ยิงไม่ หนาวนะมึง กูบอกแล้วกูไม่อยากไป ว้ายชิแม่อีแม่อีแม่อีแม่ช่วยหนูด้วยอีแม่ อีแม่ช่วยคอยด้วยอีแม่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 ช่วยคอยด้วยอีแม่ แล้วเรื่องก็จบไปได้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวต่อ part ที่สี่ฮะ